ตาพวงมา นี่มาดำนานำบ่าววีเด้อ กำลังกำลังดำนากำลังดำนา นี่ ปอตุยะอะไรนี่กำลังดำนานี่ ไวไวเด้อนี่พี่น้องเอ้ย นี่ กำลังดำนาอะไรนี่ ปีกายนี่ บ่ทันกำลังเฮียนดำปีนี้ดำเต็มโตเลย อันนี้ฮะกะ อายุได้จักปีเลยสิบสองปีแล้วบ่ จักปีเลย สิบสองบ่ โอ้ดำนาเป็นเลยหมอนี่ สิบสองปีเด้อนี่ สิบสองปี เล่นโทรศัพท์ก็เก่งดำนาก็เก่งหมอนี่ เออได้การได้การ เนี่ย คนดำนาเนาะ ก็เลยมามาหาดำนาซอยนี่ ภาคเลย นาสร้างเพิ่นเด้อนี่ เพิ่นเป็น ผู้ไถหุดหน้าไถดำไถหยังเพิ่นนี่แหล้ว งานเพิ่นนี่แหละ นี่ ใส่เพิ่นนี่ได้โอ้เพิ่นเปลี่ยน เปลี่ยนค่ายเปลี่ยนไถเนาะ อันนี้สิไถซ้อนคัน เออเพิ่นแปลงเพิ่นซ่อมใหม่ นี่เปลี่ยนบอนไถใส่ซ้อนคัน ว้าคัก อืม เอาเหยียบบาดนี้ เรียบร้อยอันนี้คืออันไถซ้อนคันเนาะ เพราะว่าคันใส่ ล็อกอีกล็อกหนึ่งมันก็ เอาเข้าคันบ่ได้อะนะก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนใส่ล็อกใหม่ ฝนตกบ่ทั่วเนาะ ตอนนี้ได้จูบน้ำดำนี่ จูบน้ำดำเลย จูบน้ำดำใส่เลยกาก็ได้ ไปดำไห้ดำหน้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้จูบใส่อยู่น้ำก็ เดี๋ยวน้ำยังหลายน้ำให้นี่ แต่แถวเทิงบ่มีน้ำ เนาะ เด้อพี่น้องเด้อนี่ทีมงานโลกานี่ มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่กาเพิ่นเลยนี่ กำลังงาม แต่ลายตายอยู่กานี่ พูน มีแต่คักๆได้นี่ได้ กาเขียวคัก เออเขากานี่ กาเขาเจ้าเขาเหนียวนี่ เต็มอยู่ พูน ทีมงานยาแม่เพิ่นลกโลกา อืม นี่นี่คือผักแวนเด้อพี่น้อง ผักแวนผักแวนผักแวน นี่บ่าวลีบ่าววีลาวสิเก็บให้เบิ่งเนาะ อันนี้ผักแวนเอามากินกับแกงหน่อไม้ ตอนเที่ยง เนาะนี่นี่ นี่ผักแวนบ้านเฮา ใครบ่เคยเห็นนี่เด้อผักแวนเด้อ รุ่นใหม่ก็สิบ่จักดอกแต่คนรุ่นเก่านี่ก็สิรู้จัก อันนี้เขาเอาไปกินกับแกงหน่อไม้เลย กินกับจุกับแจ่วก็ได้กับป่น แล้วแต่คนสิมักเนาะ นี่หน้าตาหน้าตาเครือผักแวน ในเครือผักแวนมันก็มีตำนานมันอยู่เนาะเขาก็เอาไปใส่ อันน่ะเป็นลายลายผ้า ลายซิ่นนะไทยเอิ้นลายผ้าถุงผ้าทิ้งนั่น มันสิมีลายผักแวนนำเนาะนี่แหละผักแวนตัวจริงนี่ เครือผักแวนเลย มันกำลังงามเนาะ โอ้เต็มเลยนะ อ๋อนี่เขาเขาบ่ขึ้นย้อนได้เห็นว่าผักแวนน้อยๆนี่ก็ได้ เบิ่งเบิ่ง
ให้อ้ายนะแม่
เขาขี้เขาขี้เขา
จานจาน
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ นี่
แกงหน่อไม้กับแกงหน่อไม้ใส่ปลาแดกอึ่ง
ไหน
ของทับ
ปลาแดกเอื้องบ่นี่ใส่ปลาแดกเอื้องใส่ปลาแดกเอื้องอ่ะ
ผักบุ้งกับผักบุ้งธรรมชาติ
นี่ใส่ปลาแดกเอื้องบ่โด ไฟฟ้าเฮ็ดอันนี้ <laughs> แกงปลาแดกแกงหน่อไม้ใส่ปลาแดกเอื้องว่ะ
เจ้าแนบแกง
นี่ ครบเครื่องครบเครื่อง กำลังขึ้นจะหน้าหน้าเว้ย พี่น้องพี่น้องบรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้า ยามฟ้ายามฝนยามดำไฮ่ดำนา ประมาณนี้แล้ว อืมหน่อไม้สร้างไฟ ก็สร้างไฟ พอได้แกงอยู่ได้ อันนี้ก็ ต้นพร้าวเหลือต้นเดียว เนาะ นี่ก็น้ำสาง น้ำสางพอดี กำลังใสคัก อืม ใสคัก มอนตากเสือตากแพรเพิ่น อืม ไห้หน้าเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เด้อ ให้ดำแล้วเด้อ มันเอาท่านดำบุญ อืม คัก เย็นดีเลยสบายเย็นสบายชาวนาคือเขาว่า อืม อันนี้น้องกลางหน้า อืม เป็นน้องซากลางหน้าพอได้จูบน้ำ พอได้จูบน้ำดำ ไก่จูบน้ำพอได้กาไว้กูหมู่